นี่คือห้าแยกลาดพร้าวเด้อพี่น้อง นี่ครับ ย่านนี้ก็ไหลสายไฟเนาะไหลสายสื่อสารครับ คนยางเต็มพี่น้องไปนะครับ ด้านพูนก็เป็น บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวครับ ด้านซ้ายมือก็เซ็นทรัลลาดพร้าว โอ้โหคนเยอะจริงๆก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องนะครับ มาย่างส้มความรุ่งเรืองเด้อครับ แถวห้าแยกลาดพร้าวครับแต่คลิปนี้ก็ ตั้งเจอจะขอพาพี่น้องไปส้มเมืองใต้ดินครับ ด้านซ้ายมือนี้ก็ไหลสายไฟเนาะนี่ครับ ซึ่งผมมาข้าวก้อนมาเมื่อปีที่แล้วเนาะ แถวนี้ก็ เต็มไปด้วยสายไฟนะครับแต่มารอบนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ด้านข้างนี่ครับ เอาสายไฟลงดินแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเสริมเป็นทางเสริมจาก บี ที เอส ไปพูนครับไป ด้านหาแยกเนาะ เดินทางเชื่อม ตรงไปก็เป็น เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินครับ ก็ถือว่า เป็นสุดยอดของโครงสร้างพื้นฐานของไทยเนาะเพิ่นก็สร้างทางเสริม สร้างสกายวอล์กเสริมต่อหาเดียวครับ บางมองเพิ่นก็สร้างไปหาห้างครับ อย่างเช่นแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแถวอาร์วอล์กเนาะ เมื่อกรุงเทพไร้สายไฟนี้สร้างสวยงามซะเหลือเกินนะพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็เริ่มเอาสายไฟลงใต้ดินครับ เอาสายไฟลงใต้ดินก็สวยงาม ใกล้ถึงแล้วครับ จะไปที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะครับ จะพาไปส้มเมืองใต้ดินเนาะ ตรงไปพูนเป็นลาดพร้าวพี่น้อง ตรงไปเป็นลาดพร้าวนะครับนี่ครับ ด้านซ้ายมือนี้ไม่มีสายไฟนะครับ สวยงามเนาะ ด้านซ้ายมือก็เป็นยูเนียนมอลล์ครับ ใช่ไหมเนาะ เออใช่ใช่ ด้านซ้ายมือก็เป็นยูเนียนมอลล์ครับ แต่วันนี้เป้าหมายก็คือเมืองใต้ดินนะครับ มาแล้วเราก็ย่างตรงไปครับ ด้านนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็ไร้สายไฟครับ นี่ครับ โอ้โหเนาะ สวยจริงๆ ด้านนี้เป็นสวนสมเด็จยา แปดสิบสี่ครับด้านขวามือนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สีเขียวเนาะนี่ครับบางคนก็มานั่งพักผ่อนครับ ด้านตรงหน้าก็เป็นห้าแยกลาดพร้าวนะครับ นี่พี่น้องเบิร์นะครับ งามเด้ครับ โอ้โห สับเพิกนะครับ นี่ครับนี่คือห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ห้าแยกลาดพร้าวเนาะพี่น้องไปนะครับ ด้านเทิงก็เป็น บี ที เอส ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ แต่ด้านนี้เป็นทางลงไปเมืองใต้ดินเนาะ ทางลง เอ็ม อาร์ ที ครับ สายสีน้ำเงินครับ อ๋อมารอบนี้ด้านเทิงนี่ก็มีร้านค้าเนาะ นี่ครับ แอนช็อปเป็นพวก ขายขนมครับ ขายชามะนาวครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้เป็นทางลงนะครับ ไปเมืองใต้ดินนะครับ จะเป็นอย่างไรเนาะครับเมืองใต้ดินนะครับ ตรงนี้บรนัทก็ไม่ได้มานานเนาะเกือบปีแล้วครับไม่ได้มานะครับ ทางลง เอ็ม อาร์ ที สถานีพหลโยธิน ด้านนี้ก็เป็นร้านชาตามือครับ ร้านเบอร์เกอร์ครับ นี่พี่น้อง นี่คือทางลงนะครับเมืองใต้ดิน อยู่ลึกจริงๆครับ โอ้โห ความลึกนี้คิดว่าน่าจะประมาณ เกือบสามสิบเมตรเนาะ ลงมานะครับทางเข้าทูเทนครับมาแล้วเราก็เลี้ยวขวาครับ เมโทรอาร์ต เปิดหกโมงเช้าถึง สามทุ่มเนาะพี่น้องนะครับ มาถึงแล้วครับนี่คือทางเข้าครับ โอ้โหพี่น้องเบิร์นะครับสวยงามครับนี่ครับ อือหือ นี่คืออยู่ใต้ดินนะครับ ป๊าดนอนนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือใต้ดินนะครับเมโทรมอลหรือว่าเมืองใต้ดินครับสวยงามเนาะนี่ครับ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าจะมีแบบนี้เนาะพี่น้องนี่ครับ เมืองไทยก็สร้างสุอย่างเนาะ ทั้งห้างบนดินห้างเตอดินครับ ด้านนี้ก็เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ด้านนี้ก็เป็นทางเสริมเป็นทางออกครับ ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวหมายเลขสามนะครับ อือหือสวยจริงๆครับ เป็นร้านขายขนม นี่พี่น้องด้านนี้ครับ เมโทรมอลครับ เข้ามาแล้วด้านนี้ก็เป็นร้านล่อสันร้อยแปดครับ ล่อสันร้อยแปดเนาะนี่ครับ นี้ใต้ดินนะครับ เข้าลงมาตรงนี้เหมือนห้างนะครับ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่อเมซอนคนนั่งเต็มครับ คาเฟ่อเมซอนต่อมาก็เป็น เจ แอล ที Express ครับ ร้านตัดผม โอ้น้องพี่น้องนี่ครับ สุดยอดเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแบบนี้ครับ เป็นร้านขายของที่ระลึกครับ มองหนังพักผ่อนครับ นี่อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้ครับ โอ้โห สวยงามพี่น้องครับ ว้าว นี่ขายก้อนเมฆเนาะ ขายก้อนเมฆครับนี่ครับ มองนี้ก็เป็น พื้นที่ศิลปะเนาะ เอ๊ะอันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้ โอ้โหสวยจริงๆครับ น่ามาเที่ยวชมเนาะน่าพาลูกพาหลานมาพี่น้อง พามาเที่ยวชมนะครับ สเปซทราเวลครับ คิดว่ามงนี้นะ ลูกหลานจะชอบมากครับ ส่วนมากก็เป็นพื้นที่ศิลปะเนาะ นี่ครับ ร้านขายของ นี่พี่น้องเพื่อนนะครับ ทางเซิร์ฟนี่ก็สวยงามครับออกโทนสีม่วงครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงครับ โอ้โหออกโทนสีม่วงครับ สุดยอดไอเดียนะคนออกแบบดีครับ โอ้โห ด้านพูนก็สวยงามครับ นี่พี่น้องเพื่อนนะครับ งามเด้ครับมุมนี้ครับ โอ้โห สมคำล่ำลือเนาะนี่ครับพี่น้องเมืองใต้ดินนี่ครับ เมืองไทยก็สร้างสู้อย่างเนาะหรือว่าสร้างทุกอย่างครับ นี่ครับพี่น้องเบิร์นะครับ โอ้โห สวยงามเก๋ไก๋เนาะไม่เหมือนใครครับนี่ครับ ช่างออกแบบเนาะ Mission to Mars ครับ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ นี่คือใต้ดินนะครับ ความลึกกะคิดว่าประมาณเกือบสามสิบเมตรเนาะ ด้านนี้กะเป็นทางโล่งครับเป็นทางโล่งไปที่ เอ็ม อาร์ ที ครับนี่ครับน้อง เป็นทางโล่งนะครับด้านนี้ เอาเดี๋ยวมาแล้วก็ขอลงมาส้มแน่สักหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ ว้าว ด้านล่างก็สวยงามพี่น้องนี่ครับพื้นที่กว้างขวางใหญ่โตครับ เป็นทางเข้าครับนี่ครับ ป๊าดเนาะ กว้างขวางใหญ่โตสวยงามครับ แต่นี่คือไฮไลท์ครับ นี่คือไฮไลท์นะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ นี่ครับ Mission to Mars ครับ พื้นก็สวยงามเนาะนี่ครับ ด้านนี้ออโทนสีส้มครับขายดาวอังคารเนาะ เมโทรมอ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ก็ขอเชิญนะครับถ้าเผื่อว่างเนาะก็ขอเชิญเธอพาลูกพาหลานมาหาเที่ยวครับ มาหาถ่ายรูปเนาะ คิดว่าตรงนี้ ลูกหลานจะชอบมากครับ เมโทรก็แปลว่าเมืองเนาะ มอก็คือพวกห้างนะครับ เมโทรมอ แต่ห้องน้ำนี่สวยจริงๆแต่ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ เป็นร้านขายของด้านนี้ก็เป็นร้านวาดรูปครับ ร้านซ้ายมือนะครับ เป็นพื้นที่ศิลปะเนาะนี่ครับ เข้าชมฟรีครับด้านซ้ายมือนะครับ ว้าว อันนี้ก็เป็นชุดอวกาศเนาะพี่น้องนี่ครับ เป็นชุดอวกาศนะครับ ห้ามจับครับ Mission to Mars ครับ ออกสีส้มเนาะนี่ครับ ด้านพูนก็เป็นดาวอังคารครับ อืมพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ขอเชิญนะครับ ถ้าเผื่อวางเนาะก็ขอเชิญเธอมาเที่ยวส้มครับ อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินครับ การไปกันมากก็ง่ายครับ นี่ครับพี่น้องไปเลยครับ นี่คือดาวอังคารนะครับ โอ้โห นี่คือมานะครับ หรือว่าดาวอังคารเนาะนี่ครับ อ๋อสีส้ม หรือว่าสีแดงเนาะนี่ครับ อือหือสวยจริงๆ เป็นพวกก้อนหินครับ นี่ครับ เป็นก้อนหิน เป็นพื้นผิวของดาวอังคารครับ นี่ครับพี่น้อง ซับเพิงนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ห้ามจับนะครับ ว้าว สุดยอดจริงๆพี่น้อง เรื่องการออกแบบนะครับ เรื่องไอเดียของคนไทยนะครับ เพิ่นก็สร้างสู้อย่างครับ ทั้งบนดิน ทั้งใต้ดินครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านชาครับ นี่ครับ เป็นร้านกาแฟสตาร์บัคชื่อดังด้านนี้ ร้านกาแฟครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับ เพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ นี่คือเมืองใต้ดินนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย